สวัสดีครับ มาอัปเดตอากาศกันในเช้าตรู่วันหยุดสิ้นงวดอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 กันนะครับพี่น้อง ซึ่งวันนี้พื้นที่ใกล้ รอบอ่าวไทยและก็พื้นที่ภาคกลางนะฮะ รวมถึงภาคใต้เลย ยังคงอยู่ภายใต้การขับเคลื่อนของคลื่นกระแสลมตะวันออกนะครับพี่น้อง โดยก่อนไปดูคาดหมายลักษณะอากาศหรือเส้นทางฝนของวันนี้กันนะฮะในคลิปนี้เราก็มาดูแนวโน้มความเป็นไปของสภาวะอากาศในเดือนหน้าหรือกรกฎาคมกันนะครับ โดยเรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องกับการวิเคราะห์รังสี outgoing long wave radiation นะฮะหรือค่า OLR ที่จับการยกตัวของกระแสอากาศหรือการยกตัวการก่อตัวของเมฆฝนเนี่ยครับ เป็นโมเดลของ Climate Forecast System นะฮะหรือ CFS เดือนหน้ากรกฎาคมนี้ผมขอเริ่มรวบเลยนะครับพี่น้องรวบเป็นช่วงช่วงละ 10 วันเลยฮะ1เดือนก็ 3 ช่วงนะฮะทางนี้เพื่อประหยัดเวลาของพี่น้องนะฮะไม่อยากจะพูดให้พี่น้องฟังจนเบื่อนะฮะในช่วงแรกตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนไปจนกระทั่งถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะฮะเราก็จะเห็นพื้นสเกลสีขาวนะฮะ ออกไปทั่วพื้นที่เลยฮะในเกือบทุกภาคของประเทศไทยนะฮะยกเว้นภาคอีสานตอนล่างนะฮะก็จะมีสีเขียวจางๆเปื้อนเล็กน้อยนั่นก็หมายความว่าประเทศไทย ในเกือบทุกภาคนะฮะการยกตัวตกของฝนนั้นยังอยู่ในระดับภาวะปกตินะพี่น้องยกเว้นพื้นที่อีสานล่างอาจจะมีฝนมากกว่าค่าปกติเล็กน้อย โดยการเปรียบเทียบกับโมเดลคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงนะฮะเราก็จะเห็นผลการพยากรณ์นั้นสอดคล้องนะพี่น้องสอดคล้องใกล้เคียงกันมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยทั่วไปในพื้นที่ทุกภาคของประเทศไทย ก็จะมีช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมเท่านั้นนะฮะที่ฝนลดลงนะฮะที่เห็นไหมครับพี่น้องแล้วก็ บางที่ก็ไม่ตกเลย ไม่ตกเลยก็มีฮะฝนเบาบางลง หลังจากนั้นนะฮะหลังจากวันที่ 3 ไปนะครับก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้ก็เป็นโมเดลของ GFS นะค่ายอเมริกานะฮะ เรามาดู ECMWF ที่พี่น้องดูกันอยู่ทุกวันก็ได้ครับแล้วก็อันนี้ของค่ายยุโรปเปรียบเทียบกันเห็นไหมครับก็ออกทรงเดียวกันเลย ออกทรงเดียวกันเลย โดยภาพถัดไปนะฮะก็เป็นโมเดล CFS Forecast ในช่วงที่ 2 ในวันที่ 8 ถึง 17 กรกฎาคม ทุกท่านจะเห็นว่าพื้นนะสีพื้นสเกลเขาก็ออกขาวเหมือนเดิมนะฮะเพิ่มเติมก็คือมีสีเหลืองเล็กน้อยในพื้นที่ทางตอนบนของไทยนั่นก็คือภาคเหนือ ซึ่งก็หมายความว่า OLR นะฮะลักษณะแบบนี้ก็ OLR มีค่าเป็นบวกบางส่วนนะฮะในพื้นที่ภาคเหนืออากาศจะยกตัวได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะฮะกระแสอากาศนั้นยกตัวต่ำมีฝนน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยนะฮะ ในขณะที่พื้นที่ตั้งแต่ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะฮะการยกตัวของกระแสอากาศอาจจะมีมากกว่าค่าปกตินะฮะในช่วงนี้ ซึ่งถ้าเราอ่านจากสีโมเดลนะพี่น้องอ่านจากสีโมเดลทั้งสองฝากข้างเห็นไหมครับเราจะเห็นพื้นที่ทะเลจีนใต้และอ่าวเบงกอลนะมีกลุ่มก้อนอากาศสีเขียวๆเข้มๆอยู่ OLR นั้นติดลบมากหน่อยปรากฏอยู่ นั่นก็แสดงให้เห็นว่ากระแสอากาศทั้งสองฟากข้างนั้นยกตัวได้ดีนะฮะขนาบอยู่ทั้งสองช่วงนี้ก็น่าจะมันพอมันยกตัวสองฟากข้างมันก็จะเริ่มมีแนวสอบของลมนะสอบของลมนั่นคือลมระดับบนนั่นเองสองทิศทางผ่านพื้นที่ดังกล่าวทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองอาจจะเพิ่มขึ้นได้ในช่วงนี้ ทั้งนี้ผลพยากรณ์ของ CFS ในสัปดาห์นี้ฮะก็ไปเป็นในแนวทางเดียวกันกับโมเดลปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงฮะ ในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะฮะอันนี้ แสดงคาดหมายการเกิดฝนในประเทศไทยของเรานะฮะฝนตกสะสมเนี่ยครับก็จะเห็นมีการกระจายตัว ตกของฝนทางตอนบนนะฮะมันลดลงนะฮะลดลงจาก 10 วันแรกที่เราดูกันมาเมื่อกี้เล็กน้อยเห็นไหมครับมันก็จะไม่ค่อยมีสีเขียวออกฟ้าฟ้าก็ตกนะครับ ของ GFS เนี่ยครับ ยกเว้นพื้นที่ทางตะวันออกนะฮะภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะยังคงมีฝนตกกระจายนะฮะได้ทั่วไปในเกือบทุกวันนะฮะ ซึ่งเมื่อเราไปดูโมเดลของ ECMWF เนี่ยฮะตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะฮะก็จะเห็นว่าการคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงนะออกไปในแนวสอดคล้องกันเห็นไหมครับสอดคล้องกันทั้ง2ค่ายเลย โดยเรามาดูการคาดหมายความผิดปกติหรือความต่างของปริมาณฝนที่จะตกในพื้นที่บ้านเราจาก ECMWF ก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งก็คือเป็น Excel Model นะฮะ Excel Model นะฮะด้วยก็ได้นะฮะพี่น้องในวันที่ 8 ถึง วันที่ 15 กรกฎาคมก็ระบุให้ค่าฝนในพื้นที่ทางตอนบนส่วนใหญ่ทุกภาคนั้น ใกล้เคียงปกตินะฮะโดยจะน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนพี่น้องเห็นไหมครับสีออกส้มๆแดงๆ ทั้งนี้ก็จะมีฝนมากกว่าค่าปกติเล็กน้อยในบางส่วนของพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะฮะ ซึ่งก็สอดคล้องกันกับที่ผมวิเคราะห์ให้พี่น้องฟังเมื่อกี้นี้ของ CFS นะฮะที่ให้ภาคเหนือติดสเกล OLR ออกเหลืองแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะฮะก็อาจจะมีแนวสอบของลมพัดผ่าน และเมื่อเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของโมเดลนะฮะ CFS ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะฮะ พื้นสเกลปูพรมด้วยสีเขียวจางๆในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานของประเทศไทยเราโดยในทุกภาคที่เหลือนั้นก็จะเป็นสีขาวปกติ แสดงให้เห็นถึงการยกตัวขึ้นไปของกระแสอากาศหรือการก่อตัวเป็นเมฆฝนยังคงดีกว่าปกตินิดหน่อยนะฮะในพื้นที่ภาคเหนือ และภาคอีสานนะครับพี่น้อง ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติ ในขณะที่ไปดูนะฮะเปรียบเทียบกันกับการคาดหมายความผิดปกติของปริมาณฝนจากโมเดล ECMWF ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนะฮะ ระบุให้พื้นที่ประเทศไทยนะในทุกภาคมีฝนใกล้เคียงค่าปกติเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเหมือนกันเลยออกแนวทางเดียวกัน ผมจะสรุปคร่าวๆนะโดยภาพรวมให้พี่น้องฟังได้แบบนี้ครับในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ประเทศไทยของเรานั้นจะมีฝนตกที่ใกล้เคียงค่าปกติในทุกภาคนะครับ ซึ่งปกติของเดือนกรกฎาคมจากสถิติในรอบคาบ 30 ปีนั้นนะฮะพี่น้องในครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมฝนมักจะตกน้อยกว่าค่าปกติ หรือไม่ มากเท่าไหร่นะฮะหรือไม่มากเท่าไหร่และอาจจะมีบางพื้นที่บางจังหวัดมีฝนตกน้อยนะฮะจนถึงทิ้งช่วง นะได้แต่ก็ไม่ได้เป็นบริเวณกว้างนะไม่ได้เป็นพื้นที่มากมายเหมือนกับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็จะมีบางพื้นที่เล็กน้อยเท่านั้น และฝนนั้นจะเริ่มไปตกชุกในช่วงตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับนี่คือค่าปกตินะฮะฝนมันก็จะเยอะเป็นปกติของมันนะฮะตั้งแต่ช่วงหลังกลางเดือนกรกฎาคมไปนะฮะอันนี้คือสถิติในรอบคาบ30 ปีนะครับที่ผมเอามาให้พี่น้อง พูดให้พี่น้องฟังนะฮะซึ่งจากผลพยากรณ์อาจจะมีมากกว่าปกติเล็กน้อยช่วงกลางกลางเดือนนะฮะ ไป ในพื้นที่ภาคกลางล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนครับ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้นะครับพี่น้อง30มิถุนายนจากภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมคู่ขนาน2ระดับนะฮะทั้ง2ระดับโดยด้านซ้ายมือของพี่น้องเป็นลมมรสุมหอบความชื้นเข้าพื้นที่นะฮะ วันนี้พัดด้วยกำลังแรงขึ้นนะเห็นไหมครับพี่น้องมีสีไข่ไก่แซมนั่นก็คือปานกลางไปถึงค่อนข้างแรงขึ้น โดยมีสปีดปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะแนวพัด แต่แนวพัดนี่ <laughs> มันปรับลงมาพี่น้องเห็นไหมครับปรับลงมาเล็กน้อยนะฮะไม่ได้พัดยกเอียงกระเทเหมือน2วันที่ผ่านมา ก็ยังคงเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ไหลเข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็พัดปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ ด้วยกำลังน้อยกว่าทางด้านบนเล็กน้อยก็คือเป็นกำลังปานกลางนะครับพี่น้องในขณะที่ น้องบูดูภาพทางด้านขวามือบ้างนะฮะแนวการพัดพาของลมระดับบนในวันนี้ยังคงเหมือนเดิมนะฮะด้านล่างจากอ่าวไทยของเราขึ้นมามีคลื่นกระแสลม ฝ่ายตะวันออกนะฮะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยการไหลเข้าไปปกคลุมพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกบางส่วน แต่ด้วยกำลัง อ่อนมากนะครับพี่น้องอ่อนมากดังนั้นเมื่อกระแสลม2ระดับที่เป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนสภาวะอากาศของประเทศไทยเป็นลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานในวันนี้นะฮะจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้นะฮะจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดแรงขึ้น แต่ฝนจะไม่ตกกระจายเป็นบริเวณกว้างเหตุเพราะทางลมพัดยกไม่มากนั่นเองฮะในขณะที่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองได้จากการเคลื่อนเข้ามาปกคลุมของคลื่นกระแสลมตะวันออกนำความชื้นเข้ามาช่วยแต่ฝนก็จะเริ่ม ไม่มาก <laughs> ลดน้อยลงแต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับสำหรับพื้นที่ฝนน้อยอย่างพื้นที่ภาคกลางนะฮะเพราะว่าคลื่นลมนั้นอ่อนลงเยอะ ยกเว้นภาคเหนือและภาคกลางตอนบนวันนี้น่าจะยังคง ภาคเหนือล่างนะฮะภาคกลางตอนบนวันนี้น่าจะยังคงมีฝนหนาเม็ดได้อยู่นะครับจากลมมรสุมที่เขาพัดแรงขึ้น โดยตั้งแต่เช้าวันนี้วันที่30มิถุนายนไปจนถึงเช้าวันหวยออกนะก็คือพรุ่งนี้วันที่1กรกฎาคม ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปาง เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามอุบลราชธานี สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30% ถึง 40% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ตกได้นะฮะ แต่มันก็ไม่เต็มพื้นที่นะพี่น้อง ก็ไม่เต็มพื้นที่ในทุกจังหวัดนั่นแหละครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะฮะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีชุมพรระนองพังงาภูเก็ต กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวนะฮะเพื่อนบ้านนะฮะในวันนี้ก็จะมีฝนนะฮะ30% ของพื้นที่ เหมือนภาคอีสานนะฮะก็ได้บางแห่งบริเวณแขวงเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซ คำม่วนสารวันเซกองจำปาสักและอัตตปือ ไปดูคลื่นลมกันครับพี่น้องคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรและฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรโดยที่ตอนล่างนะฮะอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตร สวัสดีครับ